นอนคุกผู้ช่วยเลขาแอนทองประสมรับชะตากรรมไร้คนยื่นประกัน วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ภายหลังจากพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อ ยื่นฝากขังครั้งที่หนึ่งนางสาวพัฒนรี อายุ สามสิบสาม ปี ผู้ต้องหาลักทรัพย์มูลค่าหลายสิบล้านของแอนทองประสมอายุ สี่สิบห้า ปี นักแสดงชื่อดัง มีกำหนด สิบสอง วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมการยื่นคำร้องฝากขังนั้น พนักงานสอบสวนก็ได้ขอคัดค้านการให้การประกันตัวด้วย เนื่องจากคดีอัตราโทษสูง หากว่าปล่อยตัวไป เกรงว่าจะหลบหนี หรือว่ายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน หรือไปก่อเหตุอันตรายประการอื่น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าระหว่างการฝากขังดังกล่าว ไม่ปรากฏว่าผู้ต้องหา หรือว่าญาติมายื่นประกันตัวชั่วคราวแต่อย่างใด